สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวหรือควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามมื้อนี้บ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมาเอาเบิ่งคนเอางัวนายห้อยเอางัวขึ้นรถพี่น้อง <laughs> กำลังขึ้นรถอ่ะ พาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยพี่น้องเนาะเช้ามื้อนี้คึกคักอีหลีพี่น้องราคางัวสิเป็นจังไดค่อยชมเนาะพี่น้องเนาะบ้านสว่างวัวงามสิพาพี่พาน้องออก รับชมออกสำรวจออกเปิดราคาให้พ่อแม่น้องรับชมกันงัวมื้อนี้มีทุกสายพี่น้องเนาะราคาสิแลนบ่ราคาสิเป็นจังไดค่อยรับชมเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวเลี้ยงพี่น้องเนาะงัวสายเลี้ยง สายเลี้ยงสายสวยงามพี่น้องงัวทางพี่ มีแต่งามๆเลยพี่น้องเนาะ งัวสายเลี้ยงสาย พัฒนาเพิ่นพี่น้องทางพี่มารอชมมาเบิ่งพี่น้องที่ละเบิ่งที่ละพี่น้องมีแต่ต้นงามพี่น้องงัวงามเพิ่น การเอามาประกวดพี่น้องเนาะมีแต่งามๆเดี๋ยวมาเปิดราคาเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะมาคอยชม ว่าราคางัวแต่ละตัวสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเบิ่งพี่น้องเนาะมาเบิ่ง
เครื่องมันดีครับเครื่องมันดีเครื่องมันดี
สวัสดีครับสวัสดีครับได้มาจากโตครับมื้อนี้ แม่นเพิ่นเลยเนาะ ชุดงัวงามเพิ่นพี่น้องชุดงัวงามเริ่มต้นจากแม่สาวหน่อยเลยเนาะ ไล่ละจังไดครับ ไล่ละจังได เปิดจังได
ตัวนี้ครับ
ครับผม
ตัวละ97,000ครับ
9,700เนาะ
แม่งครับ
รายละ 9,700 แม่สาวหน่อยสายเลี้ยงสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะ
สายเลี้ยงครับถึงเสี่ยงกินเฟี้ยงเก่งอีหลีครับ
โอ้กินเฟื่องเก่งพี่น้องกินเฟื่องเก่ง2ตัว 9,700 <laughs> สวัสดีครับท่านเพิ่นบ่เห็น <laughs> สวัสดีครับ <laughs> มานานแล้วบ่ครับ บ่เห็นท่านอ่ะ 9,700 2ตัวงามพี่น้อง2ตัวทักทายท่านคู่มวลชนเพิ่นมึงหันพี่น้องตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้12,500ครับ
สายเหนือเนาะสายเหนือสายขุนแม่นบ่
ตัวเมียครับ
โอ้ยตัวเมียตัวนี้พี่น้องขอโทษขออภัยตัวเมียนี่พี่น้อง
ตัวเมียครับ ตัวเมีย2,500
12,500พี่น้องอันนี้เอาไปต่อยอดได้เลยพี่น้องนี่
ครับโค้งดีแข็ง
แม่กองแม่ไข่แม่พันโค้งดี
สูง 137 38ครับ
ขาแข็งดี น้ำไตดีเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้อง 12,500 ตัวนี้พี่น้องโอ้ยพี่น้องทบทวน 9,700 12,000 เบิ่งราคางัวเพิ่นได้พี่น้องตัวนี้ขาย
ตัวนี้แม่ลูกแม่ท้องครับเปิดไว้แม่นครับเปิดไว้ซื้อ2ได้3ครับเปิดไว้45,000ครับ
เป็นโคม
ใบหลอดครบครับ
45,000 ซื้อ2แถม1 โอ้ในท้องเพิ่นใส่พอได้ไว้ในท้อง
แม่น เดี๋ยวด้วยครับ
โอ้เพิ่นมีใบมีหลอดอยู่เนาะเพิ่นมีเอกสารพร้อมเรียบร้อยพี่น้อง
มีแบบนี้ครับมีอยู่ครับมันหลายตัว แม่น
45,000 ลูกสาวงามงามพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องแต่งเขาให้เรียบร้อยเนาะ
ครับ
บ่ต้องไปเฮ็ดหยังอีกพี่น้องแม่สาวตัวนี้บ่ต้องไปเฮ็ดหยังอีกแข้งขาตนโตเดี๋ยวสิไปเบิ่งแม่เพิ่นคักๆ
ตอนนี้แหละครับบ่เห็นยังเลยครับเรียบเลยครับเรียบ
45,000 ซื้อ2แถม3มาเบิ่ง
ตัวนี้ 50,000 ครับคู่นี้ครับ
เด็ดเพิ่นบัด ตัวนี้โคมเด็ดเพิ่นพี่น้องโอ้ยลูกสาวผู้ใดตัวนี้
ตัวนี้ต้อมลูกผู้ใดให้ต้อมครับลูกผู้ใดก่อน
เสียต้อม
ลูกพ่อเลย ล็อกกี้
ล็อกกี้
เลนล็อกกี้
อ๋อเลดล็อกกี้เลดล็อกกี้เบยเบิ่งพี่น้อง
ถามได้ครับ
แข้งขาตนโตเพิ่นพี่น้องเนาะ ตนโตเพิ่น50,000ได้โคมนี่พี่น้องบุ้ย50,000เบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวเพิ่นงามงามพี่น้องเลดล็อกกี้เจ้าเลดล็อกกี้เบิ่งแม่เพิ่นโครงสร้าง150อันลูกสาวงามคัก
ครับ
50,000 45,000ซื้อ2ได้3อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ครับผม092ครับ
092
408
408
2567
2567
ครับผม
จากฟาร์มใดฮึ
ห้อยเล็กราชภัฏเลียดครับ
ราชภัฏร้อยเอ็ดหอยเล็กเพิ่นเสียเล็กเพิ่นหอย เล็กจากราชภัฏร้อยเอ็ดพี่น้องเพิ่นได้งัวชุดมาบักใหญ่พี่น้องบ่ธรรมดาเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับผมครับ
หลายคักได้พี่น้องอู้ยสุดยอดงัวงามงัวเลี้ยงเพิ่นพี่น้อง อ่ะ อันนี้ของนายหอยเพิ่นมาจากไสน้องงัวงามเพิ่นพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เห็นหอยปี สวัสดีครับ ได้มาจากโตครับมื้อนี้ตัวเดียวนี่เนาะได้เด็ดเนาะ บักผู้น้อยสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเอาไปเป็นพอคอกพอขายพอพันธุ์ได้สบายเลย เด็ดเด็ดเพิ่น หลังตรงพี่น้องตะนอกดีนาโอ้นาเนาะสุดยอดเลยตะนอกนาเพิ่นพี่น้องเครื่องปลายเครื่องดำ ขาแข็งดีเบิดเปิดจังไดครับตัวนี้
26,500ครับ
26,000 กับ 500พี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องถ่ายตัดหางจับสูง เขาตำราพอคอกพอขายพอพันธุ์เอาไปพอคุ้มฝูงได้สบาย ตัวยาวเนาะตัวยาวเลี่ยมโตจัดพี่น้องเลี่ยมโตดีมากเลย
500
26,500ด้วยพี่น้องอ่ะ สายใดลืมเทิมสายเพิ่น
งัวลูก31ครับ
ลูก KF31 นี่พี่น้องลูก KF31 เบื้องหนังเพิ่นพี่น้องโตตันดีครับอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
062 192 1213
062 192 1213พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้งัวสายพัฒนาเพิ่นว่าจะได้ตัวนี้เพิ่นจัดให้ก็ได้เนาะครับเนาะโอเคขอบคุณหลายๆมันครับผมแม่ใหญ่ๆบ่แม่นบ่
บ่แม่นครับ
แม่นเนาะแม่ใหญ่นี่บ่แม่นพี่น้องอ่ะ ย่างต่ออู้งัวโครงสร้างใหญ่ของผู้ใดเนาะพี่น้องตัวนี้อุ้ยเบิ่งงัวสูงพี่น้อง สูงเป็นตาได้ตัวนี้170กว่าได้ผมสูง175สูงทอผมพี่น้องงัวตัวนี้บ่ฮู้ของผู้ใดป้าดสูงกว่าผม มาเบิ่งงัวสูงพี่น้องป้าดงัวผู้ใดเนาะตัวนี้พี่น้อง สายหูใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยถ่ายทางเบิ่งของผู้ใดเนาะนี่เนาะ ป้าดพี่น้องสายหูใหญ่สูง180บวกเลยพี่น้องพุ่นน่ะ งัวใหญ่อ่ะเดี๋ยวสิกลับมาหา ในห้อยเพิ่นอีกตัวนึง เอ้า งัวในห้อยบ่ ป้าดพี่น้อง มาเบิ่งงัวใหญ่เพิ่น3เท่าใด35 35,000ใหญ่ครับพี่น้องป้าด เพิ่นเปิดไว้ซื้อๆได้35นี่พี่น้องป้าดมาเบิ่งงัวใหญ่พี่น้องเอ้ยใหญ่อีหลีเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์พี่น้อง35,000สายหูล่ะพี่น้องเนาะ นี่คืองัวโครงสร้าง ถ้าเอาไปใส่พอบามันได้โต แม่ได้โค้งสร้างสุดยอดเลยพี่น้องถ้าผู้ใดอยากได้งัวสายพัฒนาเอาแม่จังสี่ไปใส่พอบามันพี่น้องสุดยอดเลย อยากได้อยู่บ่ครับ
เท่าไหร่ก็จ้ะ
เพื่อนห้อง35ว่าซั่น 35,000 แม่บักใหญ่ มาซื้องัวไปเลี้ยงบ่ครับ
แม่น
มาจากไส
อันโพนทองจ้ะ
โอ้โพนทองร้อยเอ็ดเฮาเนาะ
จ้ะ
มาจากทางพอเล็กโพนทอง
จ้ะ
อยากได้งัวแนวไหนครับผม
ก็เอาไปเลี้ยงนี่แหละอัน
เอาไปเลี้ยงเนาะ
จะหา
เอาไปพัฒนาไปเลี้ยงแหมซ้ายนี่จะงามครับนี่ต่อไปนี่แหละจะเป็นงัวงามเอามันหมานเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะ35มาขออนุญาตเบอร์โทรหนะครับผม
นี่ก็ครับ
ขออนุญาตเบอร์โทร
063
063
863
863
5014
5014เพิ่นสูงเท่าไหร่ฮะ
สูง160กว่าครับ
บออัน
ผม180
เบิ่งที่ละมันสูงทอเพิ่นกำลังว่าสิเทียบน่ะนะครับผมเบิ่งพี่น้องปาดเบิ่งงัวสูง
ผมสูง 180ครับ
บุ้ย สูงไปแต่นายพี่น้องพูดอ่ะ สูงเกือบทอคนเนาะปาดพี่น้อง นี่คืองัวสูงงัวใหญ่โค้งสร้างเอาไปใส่พอบามัน
ทับได้ 10กว่ามือนี่แหละครับ
โอ้ทับแล้วบ่ครับโอ้ทับแล้วใส่พอยังไว้
ครับ แต่ว่าโค้มโตเลย
โอ้โค้มโตไว้เนาะโอ้ย สุดยอดสุดยอดผม ขอบคุณหลายๆมันครับผมเป็นจังไดก่อน
หู้พร้อม หู้พร้อมครับ
หู้พร้อมเชื่องๆเนาะ
ยินดีพร้อมมันบ่มียาให้กินละตอนนี้อยากขายยาวมาขาย
โอ้ เนาะ ผู้ใดอยากเอาไปต่อยอดสบายเลยเนาะโอ้ยอามันหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสุดยอดสุดยอด หัวใหญ่หัวงามเพิ่น ผมว่ามันสูง180ได้ผมสูงอีหลีพุ่นนะพุ่นน้องแต่ว่า70บวกได้เพราะว่าผมสูง175ท่วมหัวผมนะพี่น้องเนาะ มาสายนี่พี่น้องเนาะเพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมเปิดจังไดครับผม
ครับ เปิด25,000ครับ
25,000 แม่สาวสีออกบักตาลสุก
KF31
ลูก KF31 พี่น้องเบื้องน้ำใต้แข้งขาเพิ่นพี่น้อง นี่คือสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องงัวเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์หางดีเครื่องดีต้นโตดีดีหนังดีข้างเนาะ
ครับ
แนวนี้จอยยากพี่น้องเอาไปเป็นพร้อมผสมแล้วมั้งนี่เนาะ ใกล้แล้วพี่น้องเนาะใกล้แล้วพี่น้องเนาะ
ใกล้แล้วครับ
อ่ะราคาพอต่อรองได้จักหน่อยเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
081
081
053
053
5715 ครับ
5715ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาต่อรองเอาไปเขาคอเขาฟาร์มพี่น้องมันงาม ขอบคุณหลายๆหมันครับผม มาเบิ่งงัวงามเพิ่นอีกทางนี้เพิ่นสิไปใส่เนาะขออนุญาตครับผมเปิดจังไหนครับ เปิดจังไหนครับนี่
ครับ
เปิดเท่าไหร่
27,000ครับ
27,000บ่27,000พี่น้องโอ้ยเบิ่งต้นโตหลังเพิ่นเปเลดเพจพี่น้อง งัวแนวนี้เอาไปพัฒนาต่อยอดเบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่นพี่น้องหางจับสูง งัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเบิ่งน้ำไตแข้งขา 27,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง งามงัวงามเพิ่นพี่น้องน้ำไตต้นโตแข้งขาสีเสมอโตพี่น้องสีเสมอกัน 27,000 แข้งขาดีเพิ่นพี่น้อง แม่ใหญ่เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังต่อรองกันเอาแม่ใหญ่เท่าใดบาดแม่ใหญ่
ซ้ำกันครับ
โอ้ทอกันสองตัวนี่ทอกันตัวนี้โครงสร้างใหญ่กว่ายาวกว่าตนโตดีแต่ว่าเนื้อหนังตัวนั้นมากเต็มตัวนั้นลูกผู้ใดคืองามนี่
เปิดซ้ำกัน 31ทั้งคู่เลย
KF31 ตัวนี้ก็31แต่ว่าตัวนี้โครงสร้างแม่เพิ่นคือสิใหญ่เพิ่นสูงพี่น้องยาวพร้อมราคาเท่ากัน2ตัวอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
062
062
586
586
2092
2092ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองงัวสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่นตนโตเพิ่นพี่น้องบุ้ย งามพี่น้องเนาะงามครับเนาะ27ไล่ละ อ่ะ ขอบคุณหลายๆมันหมานครับผมอ่ะมาเบิ่งงัวงามเพิ่นอีกโทนหนึ่งพี่น้อง <laughs> หมานอยู่บ่เฮา <laughs> หมานแล้วบ่ครับ เพิ่นยิ้มให้เพิ่นบ่ทันหมานมาเบิ่งงัวงามเพิ่นทางพี่เพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่ะ อ่ะ <laughs> กดเอาเอง <laughs> ขายเรียน
สื่อสาร
<laughs> สื่อสาร เอาเลยโอเคได้แล้วโอ้เป็นได้แล้ว เท่าไหร่ล่ะ
ตัวนี้จ้ะ
โอ้เฉพาะตัวนั้น
แม่นค่ะ
19,000โอ้19,000โอ้มันก็พอซื้อแหล้วเนาะผู้ซื้อตัวบางใหญ่หนึ่งสายเนื้อสายขุน
อยู่ไสล่ะบัด
<laughs> เออ
ต่ำบ่ต่ำแล้วเนาะ
แม่นี่จักบาทแม่นี่ แม่จักบาทตัวแม่นี่
อะไรก็อ้าย 32,000จ้า
เพิ่นท้องบ่ฮึ
บ่ท้องค่ะบ่ท้องท้องว่าง
บ่ท้อง 32,000ท้องว่าง32,000บักผู้น้อยกลางละบาดนี้ ตัวกลางเท่าไหร่
ก็กลางขายให้เพิ่นล่ะจ้า
อ๋อขายคือกันเนาะเหลือตัวเดียวนี่แหละเนาะ มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
093 3 329 2554จ้า
093 329 2554พี่น้อง32แม่บักใหญ่เพิ่นเปิดไว้พี่น้องใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องต้นโตดีดีพุ่นน่ะ ใหญ่งาม32เพิ่นเปิดไว้พุ่นน่ะพอต่อรองเอาไปต่อยอดได้พี่น้องบ่ทันท้องว่างอยู่ขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานครับผม มาทางพวกโพ่นทรายเพิ่นพี่น้องมื้อนี้งัวงามพี่น้องคลิปนี้คลิปวัวงามโดยเฉพาะพี่น้อง ปาดเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องแม่ธรรมดาแต่ว่าลูกคือโพดแต่พี่น้องลูกสาวเพิ่น ขออนุญาตครับผมโอ้ย ลูกสาวจะมางามแท้เนาะเพิ่นได้งัวลูกสาวงามงามมากพี่น้องเบิ่งต้นโตลูกสาวเพิ่นเหลี่ยมโตเพิ่นพี่น้อง แม่สาวหน่อยเด้พี่น้องตัวนี้งามอีหลีสีสันคือแม่สีบักตันสูงสีใหม่แดงแมงกินูนเขาเอิ้น เบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้อง นี่แม่เพิ่นแม่โค้งสร้าง155บวกพี่น้องแต่ว่าลูกสาวงามเปิดจังไหนโคมนี่เฮา
เปิด35
35,000ลูกสาวพี่น้องมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นปาดมาจ่ายลูกดีแท้เนาะ ว่าแม่นี่จ่ายลูกดีพี่น้องบ่ว่าลูกชายลูกสาวแต่ว่าเบิ่งลูกสาวเพิ่นโลดพี่น้อง ปาด35เพิ่นเปิดไว้ลูกสาวงามพี่น้องสีสันตนโตโค้งสร้างแม่เพิ่นสุดยอด อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
0833
0833
645
เท่าไหร่ก่อน
645
645
091
091จากโพ้นทรายร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องจริงๆพ่อจื้อได้ล่ะเบอร์โทรเพิ่น
เออเขา
<laughs> บอกทุกนัด
บ่จื่อบ่ได้ก็ต้องเฮาต้องทวนคือเก่าหั่นล่ะเพราะว่ามันหลายว่ามันแต่เฮาผู้เดียว
เออเนาะ โอเค อ่ะได้มาคมเดียวป่ะ
มางัวเถิกตัวหนึ่งงัวเถิกรอตัวหนึ่งก็เลยขายตั้งแต่ลงรถ
โอเคมันรอเนาะ มันรอนี่เพิ่นมาญาติเอาแล้วโอเค35เด้อพี่น้องเอางัวแม่สาวหน่อยไปเลี้ยงพี่น้องงามงามไปต่อยอดสุดยอดเลยขอบคุณหลายๆมันครับผมเพิ่นมาจากโพนทรายพี่น้อง บักผู้น้อยเฮาจักบาทเนาะ ห้อยปีได้มาอยู่บ่มื้อนี้สวัสดีครับ
บ่ครับบ่ได้อยากมาเลยสิมาหาพี่ล่ะ
โอ้โอ้บ่ได้มาโอ้ครับผมครับผม ผู้น้อยเฮาจักบาทก็ครับนี่ 11,000พี่น้อง 11,000 บักผู้น้อยสายเท่าสายเนื้อสายขุนสายต่อยอดพี่น้อง 11,000 เบิ่งโตทางพี่น้อง <laughs> คันงัวงามเพิ่นถามโลดเพิ่นคือบ่มาถามตัวนี้ <laughs> 11,000 ได้พี่น้องบักผู้น้อยตัวนี้พี่น้องสีหมอกๆนี่ อ่ะ เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ครับผมขออนุญาต
0933
0903
0933
โอ้0933
254
254
386
386พี่น้องผู้ใดสนใจบักผู้น้อย 10,000 กับ 1,000 เอาไปต่อยอด เอาบอกแม่บอกแม่
1,000
อ๋อ 1,100 โอ้เพิ่นมานำกันพี่น้องอุ้ยเบิ่งตัวนี้ มาเบิ่งตัวนี้ เพิ่นเป็นแม่ลูกกันอยู่บ่หวัดดีครับ
แม่นครับพ่อ
โอ้แม่ลูกกันโอ้แม่ลูกกันพี่น้องมันคือใจลูกงามแต่พี่น้องบักผู้น้อยตัวนี้สุดยอดเลยแดงจึงคือพี่น้อง
20,000ครับ
<laughs>
19,500ใครซื้อไหม
เบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นเปิดเท่าใด
แม่
แม่เพิ่นเปิดเท่าใด
แม่ลูกเปิด45,000ครับ
อ๋อแม่ลูกเลย45พี่น้องสายพัฒนาเพิ่นพี่น้อง
แต่ว่าแม่นี่
ท้องแล้ว
ไอ้แม่ครับทับแล้วคันแยกก็แยกอยู่แม่25,000
อ๋อถ้าแยกแม่25อันนี้คืองัวสายพัฒนาเพิ่นนี่พี่น้องเพิ่นทับมาแล้วพี่น้องสายพัฒนาเพิ่นพี่น้อง25ถ้าแยกแม่พี่น้อง ถ้าแยกแม่25แม่โค้งสร้างดีตนโตดีดีแข้งขาดีเบิดพี่น้องยาวอาลาดตนโตดีดีพี่น้องเนาะ ผู้ใดสุดยอดเลย เหลืออยู่25แม่ตัวนั้น22บักผู้น้อยเพิ่นผู้งามเด้อพี่น้องบ่ธรรมดาผู้งามงามพี่น้องเนาะ ผู้น่ะหน้าตาตนโตลูกชายงามเนาะ
ครับผม
ใจลูกงามงามพี่น้องโอ้นมดีเนาะ
น้ำนมมันดีครับพ่อ แม่นครับ
แข้งขาตนโตเบิ่งพี่น้องห่วยสมาจาดตั้งงัวกันเด้อ
ไปบ่ายแม่ฟัง 9,500ครับขายเลย 9,500มันว่าว่า ก็จะซื้อเถอะ คันว่ามากจะซื้อ
อ่ะเหลือแม่25 22เอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
096 ครับ
096
791
791
4804 ครับ
4804 ห้อยนอดจากพนมไพรเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม
ครับหอยนอตพนมไพรครับ
ห้อยนอดกำลังขายงัวพี่น้องเนาะงัวงามเพิ่นสายพัฒนาเพิ่นแม่ลูก ลูกผู้ ถ้าซื้อเป็นโคมนี่45แต่ว่าเฉพาะลูกนั้น เพิ่นเปิดไว้22แม่25พี่น้องถ้าอันนี้ถ้าแยก ถ้าขายเป็นโคมนี่จะถูกกว่าพี่น้องต่อรองเอา จากห้อยนอดพนมไพรพี่น้องเนาะ ป้าโทอีหยังไรนี่สร้าง ป้าสร้างเพิ่นเอาสร้างไป <laughs> โอ้ยงัวใหญ่เพิ่นป้าดบักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้อง โอ้ยผู้ใหญ่เพิ่น โอ้ยของห้อยไอติมบ่นี่นำมาห้อยไอติม สวัสดีครับ
ครับผมพ่อสวัสดีครับ
เบ้ยห้อยไอติมได้สร้างมา ท่วมหัวห้อยไอติมห้อยไอติมสูงเท่าไหร่
สูง175ครับ
ปุ้ยพี่น้องสูงท่วมหัวห้อยไอติมพอพันบักใหญ่พอขอกพอขายพอพัน เปิดจังไหนก่อน
เปิดไว้67,500ครับ
67,500ใหญ่เลยพี่น้องบามันใหญ่เลยพี่น้องบุ้ยเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันผสมได้การแล้วเนาะห้อยไอติมเนาะ
ได้ครับ
ได้การแล้วพี่น้องเนาะโอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยอ่ะ งามอีหลีขออนุญาตเบอร์โทรให้ไอติม
062 ครับ
062
532
532
7832 ครับ
7832ห้อยไอติมจากเสนาคณิคมอำนาจเจริญได้พอพันบักใหญ่มากพี่น้อง 67,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ๋อใหญ่อีหลีพี่น้องพูดนะสุดยอดสุดยอด อ่ะ <laughs> มันหมาหน่อยไอติมขอบคุณหลายๆครับผม ห้อยนอดกับมาแล้วพี่น้องห้อยมัดนอดกับมาไปแล้ว มาแล้วเนาะห้อยนอดเนาะ <laughs> จาดงัวกันให้ตื่นอยู่ตลอด <laughs> อ่ะยางมาห้อยศาสตร์มาเบิ่งห้อยศาสตร์สวัสดีครับ ห้อยศาสตร์ก็ได้แม่ลูกมา แม่ลูกลูกแม่แม่กับแม่เพิ่นมาเจ้าแม่เพิ่นเนาะแม่บ้านๆแต่ว่าลูกงามอีหลีเด้อพี่น้องมาเบิ่งลูกเพิ่นงามๆพี่น้องเพิ่นน่ะ อ่ะไปนี่ลูกสาวเพิ่นแดงจึงครึ่งพี่น้อง ลูกสาวแดงเด้อพี่น้องแดงจึงครึ่งเปิดจังได๋ห้อยศาสตร์นี่ 30,000 ซื่อๆเนาะ2ตัว 30,000 แม่เพิ่นบ่ได้โคมตัว
ผมไว้แล้วครับ
เอาโคมไปแล้วแม่เพิ่นเอาไปรุ่นเอาเนาะ2ตัวเอาไปรุ่นอีกตัวนึงพี่น้อง 30,000 ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้ห้อยชาติเพิ่นได้มาต่อรองได้เด้พี่น้องเอาขออนุญาตเบอร์โทร
080
080
464
464
2612
2612พี่น้องห้อยชาติจากโน่นข้อเพิ่นได้แม่ลูกลูกแม่ แม่นี่ทับไปแล้วเอาไปรุ่นเอา 30,000 เพิ่นเปิดไว้นี่ลูกสาวเพิ่นสีแดงจึงครึ่งขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงแหละพี่น้องเนาะเอาไปเลี้ยงเอามันหมาเด้อขอบคุณหลายๆครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย พอมีไปใส่เนาะมื้อนี้คือว่าโอ้นี่พอมีอยู่นี่เนาะพอมีกำลังคุยอยู่พี่น้องเพิ่นได้มาจังได๋พอมีมื้อนี้ เพิ่นได้ขายเบิดแล้วบ่งัวพอมีมื้อนี้พี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังคุยเดี๋ยวให้โอกาสเพิ่นคุยกันอยู่
เปิดหัวให้เสียกันนะ
ไปก็ได้ยังมา
ครับกินเอาลูกเปิดห้วยเสียวนี่ปัน
สวัสดีครับพ่อมี่สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับผมลืมเหลือหลังอยู่นี่นะ
ถือเสือกล่ะแสดงว่าหมานเหรอเด้นี่
แต่ขายไปข้อมหนึ่ง
โอ้
ครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยนี่
มาเบิ่งโคมนี่พี่น้องเบิ่งแม่ซะก่อนก่อนอื่นนี่
ครับผม ครับเพิ่งเมียใจลูกดีตัว
บุ้ยมาเบิ่งแม่เพิ่นธรรมดาบ้านๆสีอันนี้
ลูกนี่เหลื อกินเลย
มาเบิ่งลูกบาดนี่ป๊า
ลูกช็อกโกแลตอย่างดี
ดพี่น้องบ่น่าเชื่อเบิ่งแม่กับลูกใส่กันพี่น้อง มันก็มาต่างกันเด้ งัวตัวนี้ให้ลูกดีพี่น้องเอาไปต่อยอดนี่สบาย
ครับผม
นี่ลูกแม่เนาะ
ครับลูกแม่
ป๊าดเบิ่งเนื้อหนังมังสาตนโต
นุ่มเติบๆอยู่นี่แหละ
ช็อกโกแลต
ครับ
บุ้ยบ่เสียชื่อพอเบิ่งสีเพิ่นพี่น้อง เอ้ยน้ำไตตนโตเพิ่นเหลี่ยมโตเพิ่นแม่เปิดจังไหนโคมนี่
เปิดไป27,000ครับ
ป๊าดพี่น้องแต่ลูกมันก็ได้แล้วตัวนี้ 27,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ลูกสาวงามอีหลีพี่น้อง คันบ่กินนมบ่เสือได้ว่าเป็นลูกเพิ่นนี่เนาะ <laughs> มันคนละอย่างกันเลยเนาะ
กินนมอยู่
อุ้ยจ่ายลูกเว้ยงัวตัวนี้ก็จ่ายลูกงามเด้พี่น้องแต่ว่า กำลังหวงนมแสดงว่าแม่เพิ่นกำลังสินี่แหละเนาะ
ครับ
กำลังสิผสมอีกแล้วเนาะกำลังหวงนมแล้ว
อยากห้างแนวละ อยากห้างแนว
สิผสมแล้วพี่น้องเนาะ27เนาะ
ครับผม
อ่ะมาเบิ่งแม่สาวงามแม่สาวเท่าไหร่
18,500นี่อาจารย์ตัวนี้
18,500ตัวบักใหญ่พี่น้องแม่สาวบักใหญ่พี่น้องคุณน่ะถ่ายสูงอยู่145บวก อ่ะเป็นตาจอยอดเหลือเท่านี้บ่
ก็เหลือนั่นก็แม่โค้ง
นี่โอ้แม่โค้งเท่าไหร่แม่โค้ง
24,000
24,000แม่แยกลูกพี่น้องแม่แยกลูก แม่แยกลูกนะพี่น้องเนาะอ๋อบักเถิกรอเท่าไหร่
ถึกร้อยเนี่ยอาจารย์ ถึกร้อย11,000
อ๋อรอของเพิ่นอีหลี
ครับถึกร้อย11,000
ลูกชายเพิ่นก็รองัวเพิ่นก็รอ <laughs> 11,000เนาะ
ครับผม
รออีหลีตัวนี้24เนาะ
ครับ
24ตัวนี้
18,500
18,500โคมนั่น
27,000
27,000ตู้แต่ว่าอ่อนซ่อนโคมนั่นพี่น้องลูกสาวงามเนาะอ่ะขออนุญาตก่อนจังสิเลี้ยงไปเป็นโตขออนุญาตรูปเพิ่นซื่อๆดอกเอาไปลงปก
ครับผม <laughs>
08
ครับ
547 573 14 ห้อยมีเรื่องงวดนี้เลยเนาะ
ครับ เสียวนี่เรื่องงวดนี้ ครับครับ
งวดนี้เอาเด้อเพิ่นว่าเบอร์นี่แหละมันเคยออกเพิ่นว่า
ครับผม
ประจำขอบคุณหลายๆห้อยมีมันหมานครับผมให้ได้ขายเพิ่นสุดโต18
ครับผม
500
ครับผม
27
ครับ
24 11มาเบิ่ง11เพิ่นพี่น้อง
ครับ
รอพี่น้องรอรอรออีหลีพี่น้องนะ รอ
ลำดีตัวอาจารย์
เนาะ สายใดฮือ ลูกพ่อใด
อันนี้ อันลูก KF68 ตัวอาจารย์
โอ้เจ้ากาเลตเนาะเจ้ากาเลตโอ้งามอีหลีพี่น้องงัวงามเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะงัวงาม เพิ่นกำลังต่อรอง เพิ่นกำลังต่อรอง งัวรองัวงามเพิ่นพี่น้องอ่ะ ของหอยมี <laughs>
เอา83นะ
โอ้ยลงมาเทียละร้อย
<laughs> อยากเอาไปเลี้ยงป่ะครับ เชื่องอีหลีเนาะมาจากไสครับผม
นี่แหละครับที่เราเห็นเนี่ย
โอ้เหรนเนาะเอางัวหอยมีไปเลี้ยง บ่เสียใจงัวเพิ่นมีแต่ดีๆงามๆงัวเชื่องๆงัวดีๆ
สิลงเทียละพัน เออ
<laughs> อ่ะ
ต้องว่ายัง
นี่งัวหอยมีเพิ่นกำลังต่อรอง 11 สวัสดีครับหอยบุญอ่ะหอยบุญหอยออฟพี่น้องได้มาสองคม
หัวคนละอย่างนี่ครับผมสวัสดีครับผม เอออย่าคนแม่ สองคม
สองคมพี่น้องมาเบิ่งสองโอ้ยสั่งกลับมาเดี๋ยวได้สั่งได้
ลูกแม่มันครับเออสองคมนี่ละ
ลูกแม่ทั้งสอง
เออ
คมนี่เปิดจังได
แม่ลูกฮะ
คมนี่เปิดจังได
คมมีบา25,500ครับอยาก
25,500แม่ลูกลูกแม่
ต่อได้ครับเออ
แม่งามๆพี่น้องโค้งแต่ว่าโค้งจังหน่อยลูกกินนม
แม่ลูกแรกครับเอายังไง
ว่าแต่ลูกแรกเนาะ
เออตำหนิบ่มีจังหวังหรอกครับ
บ่มีตำหนิจักหม่องคันงัวหอยออบหอยบุญเพิ่นนี่พี่น้อง
เออหูพร้อมนิสัยดีพร้อม
นี่ลูกเพิ่น 25,500 มาเบิ่งที่เด็ดเพิ่นบาดนี้โคมใหญ่
แม่ลูก
แม่บักใหญ่พี่น้อง39เนาะมึงแม่โค้งสร้างนี่ก็ลูกแรกบ่นี่ นี่ก็ลูกแรกโค้งสร้างใหญ่ๆพี่น้องของหอยออบบุ้ยเบิ่ง งัวโค้งสร้างเพิ่นพี่น้องโค้งสร้างดีเนาะ ยาวเบิ่งลูกเพิ่นบาดพี่น้องมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นโอ้ บ่มีตำหนิหยังเพิ่นถ้าเพิ่นจับนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องเบิ่งงัวงามเพิ่นพี่น้อง น้ำไตถึงหน้าถึงหลังกระชับดีๆลูกสาวเพิ่นงามหูทุกโตเชื่องทุกโตถ้าห้อยอับออบได้จับ อยากได้บ่ลูกอยากได้ตัวใด <laughs> มาจากไสครับผม มาจากไส ได้เท่านี้แหละเนาะ อยากได้ตัวใดตัวนั้นหรือตัวนี้ตัวนี้งามเด้อนะแม่สาวหน่อย <laughs> ของหอยออบอ่ะเปิดเท่าไหร่กันล่ะ 39กับ25,500อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหอยออบ
ครับผม แม่นครับ 080
080
106
106
3200 ครับผม
3200พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาหอยออบบ่ผิดหวัง
ครับผม
บ่อยากได้โคมนี่อยากให้เพิ่นหาแนวใดให้สบายเนาะเบอร์นี้เนาะ
รับประกันตำหนิครับ
จะได้งัวแม่หรืองัวผู้ลูก
งัวแม่
<laughs> งัวแม่โอ้งัวแม่เอางัวหอยมีที่ล่ะงัวหอยมีนี่เดี๋ยวตีงามงามบ่ว่าเชียร์เพิ่น <laughs> เชียร์เพิ่นเอางัวไปเลี้ยง
ใช่ตัว
<laughs> ลูกโอ้บ่โอ้หอยมี
วัวอย่างงัวนี่อาจารย์นี่
โอ้ว่าอยากเลี้ยงงัวเลี้ยงเป็นบ่ล่ะเลี้ยงเป็นบ่ล่ะ
คือแล้ว มีแววตาหน่อยมีแววตาหน่อยอยู่นี่
<laughs> โอเคมีแวว
ใจมักตาหน่อยก็อยู่
โอเค อ่ะเลือกเอาน้ำเพิ่นเด้อลูกเด้อมันมาลูกเบิ่งบ้านสมหวังงัวงามอยู่บ่ <laughs> โอเคฝากติดตามเนี่ยเด้อลูกเด้อ
ฝากติดตามเนี่ยฝากติดตามเนี่ย แยกก็เลยเนี่ย
โอเค
มาขายงัวเลยเหมือน
โอ้เพิ่นมาขายงัวบ่โอ้เอานั่น
นายฮ้อยน้อย
โอ้ยในหอยหน่อย เพิ่นคือบ่นอนไปแซวเพิ่น จะ เฮ็ดหยังลูก <laughs> แม่ไปใส่ แม่ขายงัวเอางัวไปส่งบ่ ใส่แม่คือบ่เห็นแม่ แม่ก็พอไปใส่ล่ะ
จ้ะ
ฮะ
บ่ฮู้จ้ะหนูนอนอยู่นี่
เห็นแต่พ่อใหญ่ บ่เห็นแต่พ่อใหญ่ ใส่พ่อใหญ่สิเบิ่ง เห็นแต่ไอ้หยังก่อน โอเค <laughs> โอเค อ่ะ อันงัวเฮาจักบาท เปิดไว้จัง12,000งัวโค้งงัวแม่แยกลูกเนาะ12,000พี่น้องเพิ่นเปิดไว้พี่น้องบุ้ย โอ้ยหัวห้อยชาตินั่นโอ้พอชาติจากโน่นคอ12,000โค้งพี่น้องงัวโค้งอ้าวมีลูกนำบ่ โอ้ <laughs> บ่แม่นอันนั้นของห้อยอันนายตัวนั้นแม่นบ่ของอันนี้ของห้อยชาติเนาะของห้อยชาติเดี๋ยวไปหาห้อยชาติมาเบิ่งห้อยนายต่อ ห้อยนายได้แม่ลูกมาเปิดจังได
17,500
ฮะ
17,500
สองตัวนี่
ครับ
โอ้ยห้อยนายขอมา 17,500 สองตัวมันคือสีคือกันแท้ล่ะเนาะ โธ่ กำลังเบิ่งลูกแม่หรือลูกผู้ ลูกผู้ได้พี่น้อง17,500ของห้อยนายมาขออนุญาตเพิ่น ขออนุญาตเบอร์โทร
086
086 152
152 52 62
52 62ห้อยนายจากขะเทใหญ่ได้งัวแม่ลูกลูกผู้17,500อยู่บ่
แมน
500นำต่อรองเอาเนาะขอบคุณหลายๆมาเด้อห้อยนายเด้อ ขอบคุณหลายๆอันนี้งัวหอยสาดเด้อพี่น้อง12,500งัวหอยสาดเบอร์โทรเพิ่นได้แล้วไปปิดคลิปกับ พ่อสังมาเบิ่งพ่อสังปิดคลิปกับพ่อสังพี่น้องเนาะ อ่ะ บ่ทันหมานบ่เด้นี่
กันดูเถอะนี่
<laughs> ได้ขายจัก10แล้ว
ว้าย ไปหนีบ่เอาดอก
โอ้ย
บ่ให้ดอกม่วน
งัวบ่งาม
เฮ้ย
งัวบ่งาม
มื้อนี้อันงัวเลี้ยงอ้องัวโค้ง งัวหอยหลักแม่ลูกกันอยู่บ่ แม่ลูก
แม่ลูก
อ้าวเปิดแยกบ่ คันแยกเท่าไหร่
แยกตัวนี้ 14,000
14,000ตัวนั้น
ตัวนั้น 1,100
1,100 11,000 ปาดไอ้สังขอมาซะบ่สมัครคือขายถูกแท้บ่นี่ 14,000 กับ 10,000 โอ้พี่น้องถือ2 5 2ตัวนี่2 5ปาดพี่น้องเบิ่งงัวห้อยลักห้อยสังได้มา สมาถือบ่น้อยได้นี่ ตัวนี้บ่น้อย ตัวนี้ โค้งเนาะแต่ว่าใหญ่คือกันแม่บ้านๆเฮา อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรไอ้สัง
080
080
747
747
5908
5908ห้อยลักน้องอีฟ้ายโสธร 09333
59
59282โอเคหอยสังไปกระไดใหญ่โอเค ได้มา2ตัว กำไรจักสิแบ่งกันจังได <laughs> ขอบคุณหลายๆหมาน หยอกในหอยเพิ่นนำปิดชิปได้นี่ปิดชิปนำ สุดท้ายเลยคนมาเบิ่งกับเบิ่งไอ้สังโลดได้บัดนี้ <laughs> โอเคมันหมานเด้อครับผมบ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแจตลาดชมพู่บุตรจังหวัดร้อยเอ็ดคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดนี่เบิดสิน้ำกันสวัสดีครับ